สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปแรนดอมนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของมือที่3ว่าเขาแอบสืบแอบส่องแอบมองแอบดูชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่า เขาสืบเขาส่องแล้วเขาเห็นอะไรในชีวิตของคุณแล้วเขาคิดจะทำอะไรสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นึกถึงใบหน้าของเขารักสามเศร้าเราหลายๆคน มาราศีเมษราศีพิจิก จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส เชรัสราศีพฤษภธาตุดิน แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ ธาตุไฟ แอริสราศีเมษธาตุไฟเนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกรลิบราราศีตุลธาตุลม วิโก้ราศีกันธาตุดินตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและ มือที่3รักสามเศร้าเราหลายๆคนมี1 17 18 21 2 7 6แล้วก็19นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าณตอนนี้เวลานี้คุณนะคะอยู่ในสายตาของมือที่3เนี่ยเขาเห็นอะไร เขาเห็นสิ่งใดในตัวของคุณเขารับรู้ว่าคุณมีชีวิตความเป็นอยู่แบบไหนมา เขารู้อะไรเกี่ยวกับคุณบ้างมาดูกัน โดยใช้ไพ่แสงสุขนะคะเกี่ยวกับคุณ พลังงานของคุณนะที่มือที่3เขาเห็นตอนนี้เวลานี้ โอ้เขาแทบที่แบบอยากจะฉุดดึงเสื้อคุณไว้ นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จ เกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตของคุณเนี่ยที่มันนำหน้าเขาแล้วอะนะคะจะดึงไม่ให้คุณไปไกลกว่านี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะมีคนสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะคะแอบช่วยเหลืออยู่เนี่ยประมาณเหมือนกับเป็นห่วงเป็นใยหรือว่ามีบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างคอยห่วงใยสนใจชีวิตของคุณอยู่ นะคะเขาก็รู้ว่าคุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจมากแค่ไหนนะคะกับเรื่องราวความสัมพันธ์หรือว่านะชีวิตของคุณเนี่ยคือมันไม่ได้ง่ายๆมันไม่ได้สบายเหมือนทุกวันนี้แน่ๆมันต้องผ่านอะไรมาเยอะนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่อดทนมากๆนะคะกับการที่แบบต้องนั่งสมาธิอยู่บนตะปูเนี่ยก็คือต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะเด็ดเดี่ยวนะเจออุปสรรคปัญหาใดๆนะไม่กลัวเลยใจสงบนิ่งนะคะรู้สึกว่าเหมือนปล่อยวางได้อะนะคะ อยู่ท่ามกลางปัญหาความวุ่นวายในชีวิตนะคะ มีแน่นอนและตัวของคุณซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการสอนการสั่งนะเป็นครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ชเป็นผู้ที่แบบเป็นหมอดูเป็นผู้ช่วยในเรื่องของการชี้แนะแนวทางให้กับผู้อื่น คุณอยู่บนกองเงินกองทองนะคะน่าจะรวยอ่ะในสายตาของเขา ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเขามองว่าคุณรวย คุณมีแต่เงินมีแต่ทองล้อมรอบเต็มตัวไปหมดเลย และเขาก็แอบดูว่า เอ้ย คุณเนี่ย ต้องมีแฟนใหม่ มีคนรักใหม่นะคะ ที่แบบสายเปย์อยู่เคียงข้างหรือเปล่านะคะ คงจะอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ สวยขนาดนี้หล่อขนาดนี้นะ เขารู้ว่าคุณเจ็บปวดเสียใจ นะคะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าคือ สามารถที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามาได้ และพลังงานของ มือที่สามที่แบบรู้แหละว่าคุณอะ โกรธนะโมโหเขาเกลียดเขานะคะ ที่แย่งคู่ครองคนรักของคุณไป แล้วก็โกรธคนรักของคุณด้วยแหละนะเขาอยากจะเหมือนกับว่าขออภัยขออโหสิกรรม นะโดยเฉพาะพลังงานของคนที่แบบเป็นคู่รักคนรักของคุณนะคะ และเขาไม่อยากให้คุณเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จมากกว่านี้ อยากจะล็อกล้อคุณ <laughs> อยากจะล็อกขาคุณไปนะคะ เขาก็ไม่รู้ว่าในหัวสมองของคุณคิดอะไรอยู่นะคะ อาจจะคิดเรื่องงาน อาจจะคิดเรื่องเงินนะคะคิดสาปแช่งเขาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาอะเดาไม่ออกเลย ตอนนี้เขาเครียดนะคะ ซึ่งนะคะปัญหาที่เขาเจอหน้าที่จะเหมือนกับว่าเขายังมีความสงสัยว่า ชีวิตของคุณทำไมดีจังเลยอะขนาดถูกแย่งชิงคนรักคู่รักไปนะ ยังมีชีวิตที่ดียังร่ำรวยนะยังมีความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มือที่สามเขาสืบเขาส่องนะชีวิตของคุณ และเขาเห็นอะไรในตัวของคุณเขาเห็นสิ่งใด นะคะ มาดูซิเรื่องราวที่เขาเห็น เขาสืบเขาส่องเขาเห็นอะไรนะคะ แบ่งเป็น เพราะว่ามันเป็น3คำถามไง แบ่งเป็น3หัวข้อนะ เห็นสืบแล้วเห็นอะไร แล้วนะคิดจะทำอะไร แล้วอนาคตด้วยนะคะ สิ่งที่เขาเห็น ในตัวของคุณ Ace of Swords คุณชัดเจน คุณเด็ดขาด คุณ เหมือนมีการตัดหรือว่ามีการจบนะคะ ชัดเจนในด้านของความทุกข์อ่ะ คุณตัดสินใจได้แบบ เฮ้ย ไม่เอาอีกแล้ว ความทุกข์ ความหม่นหมอง ความเสียอกเสียใจจากคนรักเก่านะ อดีตเก่าๆ ชีวิตเก่าๆ คุณตัดทิ้ง คุณไม่เอา นะคะ เขาก็เห็นแหละว่าคุณเนี่ยทุกข์เสียใจมากแค่ไหน ลำบากมากแค่ไหนนะคะ ที่แบบต้องดันด้นดิ้นรนนะ ทำมาหากินอยู่เพียงลำพัง แล้วก็นะวางแผนชีวิต แล้วก็ลำบาก แล้วก็เหนื่อยนะคะ แต่คุณก็ยัง ยิ้มได้นะคะ แต่เธอยังยิ้มได้ อารมณ์นี้ แล้วคุณก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตอยู่มาจนทุกวันเนี้ย นะ กลายเป็น The King of Pentacles นะคะ ร่ำรวย ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ดูมีเงินมีทองดูเป็นสายเปย์ดูเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะดูมีแต่เหมือนกับว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นคนขยัน เป็นคนที่ตัดอดีตตัดปัญหาความทุกข์เดินหันหลังให้กับความทุกข์เมื่อครั้งในอดีตไม่เหลือแม้แต่ความทุกข์ใดๆที่มันอยู่ในใจของคุณอีกเลยไม่เสียดายด้วยนะคะคุณเหมือนกับว่า อนาคตของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณทำตอนนี้เวลานี้ นะมันเหมือนกับมีการทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกสืบเนื่องมานะคุณทำงานหนักมากเขาเห็นคุณขยันคุณทำงานอาจจะทำงานหลายๆช่องทางหลายๆอาชีพหรือว่าแบบทำงานที่แบบ หลาย สิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณนะได้รับรายได้มากมาย นะคะตัวของคุณเหมือนกับไม่ได้คิดถึง คนรักของคุณเลยไม่ได้คิดถึงแบบอยากจะทวงคืนอยากจะทวงถามความรักในอดีตเลยคุณจบมันไปแล้วจบแบบคือเรียกว่า The Tower เนี่ยตึกมันพังแล้วมันกลับไปอยู่ไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วแต่คุณก็ยังดูแลครอบครัวที่คุณมีอย่างมีความสุขนะคะนี่คือสิ่งที่เขาเห็น และเขาเห็นอะไรอีก เดท แน่นอนคุณเปลี่ยนไป คุณจบจาก นะสิ่งเดิม จบจากการที่แบบเหมือนสมัยก่อนเขาอาจจะเห็นคุณเป็นแบบ เรียกว่า คนที่ เหมือนดูไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ นะคะ แต่ตอนนี้เขาเห็นว่าคุณเป็น The Empress เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่าง เงินงานความสำเร็จความสุขเก่ง The Empress ขยาย The Magician ทำได้ทุกอย่างนะคะในเรื่องของอาชีพการงานเล่นแร่แปรธาตุทำธุรกิจการงานเก่ง ท่ามกลางปัญหาความกดดันแต่คุณก็ยังโชคดีที่มีสิ่งนี้ที่อยู่ในตัวของคุณเนี่ยคือความเก่ง ความฉลาด ความเมตตานะคะแล้วก็มองไปที่อนาคตข้างหน้า มีแต่ความสำเร็จเท่านั้น นะคะเขาก็รู้แหละว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือแบบเหลือตัวคนเดียวนะ คือทำอาชีพการงานคือคนเดียวอาจจะไม่ได้มีใครช่วยเหลือคุณอะนะแล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ คุณผ่านความทุกข์ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมาได้จนคุณสามารถที่แบบดิ้นรน หลุดพ้นจากความทุกข์สิ่งต่างๆได้แต่เชื่อว่าคุณก็ยังมีความรักมีความเมตตายังมีความเป็นคนจิตใจดีอยู่ก็เลยส่งผลทำให้ตัวของคุณเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยนะคะประสบความสำเร็จสิ่งนี้นะคะก็ยังเป็นผลทำให้คุณได้รับความรักจากผู้คน แล้วก็สังคมนะคะความใจดีของคุณบุญบารมีของคุณนะทำให้คุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้คนสังคมรอบข้างเป็นอย่างดี นะคะได้รับความ เคารพแล้วก็ศรัทธาในความดีของคุณเป็นอย่างดีนะคะเขาบอกว่าคุณเก่งมากๆนะคุณเอาอยู่ทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์คุณเอาตัวรอดได้ โดยที่ไม่หวังพึ่งพาใครเลยนะคะแล้วคุณก็ไปกลายเป็น The Strength นะเป็นผู้หญิงเก่งผู้ชายแกร่ง นะคะอดทนได้นะคะดูแลคนในครอบครัวดูแลทุกคนให้กำลังใจหรือว่าทำอาชีพการงานที่แบบมันเป็น งานเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์นะคะ และ เขา คิดจะทำอะไรกับคุณเมื่อเขาเห็นแบบนี้แล้วคิดอะไร ชื่นชมคุณสิคะ ชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณในอาชีพการงาน ในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณเป็นคนขยันนะเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่ามีเป้าหมายในชีวิต ในเรื่องของการที่สร้างความมั่นคงในชีวิต หาเงินเก่งนะหมุนเงินคล่อง แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยแถมยังเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่เหมือนกับว่า แม้จะมีเป้าหมายในชีวิตนะแต่ก็เหมือนกับเป็นคนจิตใจดีที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับจะไปแข่งขันกับใครอ่ะเพียงแค่ทำธุรกิจการงานเพื่อคนในครอบครัวเพื่อเอาตัวรอด นะไม่ได้คิดอยากจะไปแข่งขันชิงดีชิงเด่นกับใครนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือไม่ได้หวังเพียงแค่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะหวังว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยเขาเห็นว่าอาชีพการงานที่คุณทำมันเหมือนมันเผื่อแผ่แบ่งจ่ายไปถึงความมีน้ำใจของคุณด้วย นะคะความจิตใจดีอ่ะ นี่คือสิ่งที่เขา เห็นนะคะ เขาคิดจะทำอะไรล่ะ อยากจะเดินทางมาขอคำปรึกษา ขอคำปรึกษาจากอาชีพการงานที่คุณทำนั่นแหละ แต่นะก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะคุณคงไม่สนใจอ่ะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเหมือนจะพูดดีด้วยแหละแต่เขาคิดว่าตัวของคุณคงจะไม่ช่วยเหลือหรือว่าไม่ช่วยแบบเหมือนช่วยเหลือไม่ได้ก็ได้นะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณมือที่สาม นะคะมันเป็นวิบากกรรมของเขาเองที่เขาแย่งชิงคนรักของคุณไปอ่ะ นะคะแล้วเขาก็คิดว่า ท้ายที่สุดแล้วนะคะถ้าถึงแม้คุณช่วยเขาก็ไม่เชื่อใจคุณอยู่ดีว่าเอ้ยคุณช่วยอโหสิกรรมหรือว่าช่วยให้คำแนะนำเขาประมาณเนี้ยนะโดยที่แบบเขาอยากจะพึ่งพาความรู้ความสามารถของคุณอยากจะขอโทษขออภัยหรือว่าอยากจะปรึกษาบางสิ่งบางอย่างนะเขาอยากจะหลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์หรือว่าปัญหาที่เขาเจอจากวิบากกรรมจากสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> นะคะและเขาคิดจะทำอะไรกับคุณ เขาบอกว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่แบบอยู่ในศีลในธรรมเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในความดีงามนะคะหรือแม้กระทั่ง พลังงานของคนรักเก่าของคุณเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่า ยัง ยังทำใจไม่ได้กับการที่จะลืมคุณไปอะนะคะเขาก็ยังมองเห็นว่าตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะแล้วก็ยังรักคุณอยู่อะขนาดคนรักเก่ายังชื่นชมสรรเสริญคุณยกย่องคุณนะคะก็เลยทำให้มือที่สามมีความรู้สึกว่าอ๋อคุณดีคุณดียังไงคุณดีแบบไหนเขาอยากจะมาเห็นด้วยตาอยากจะสัมผัสด้วยตัวเองจังเลยว่านะความดีในตัวคุณนะมันเป็นยังไงกันแน่นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะอยากจะพูดคุยอยากจะเป็นเพื่อนอยากจะทำความรู้จักนะอยากจะขอโทษขออภัยอยากจะเหมือนกับว่า มาเป็นครอบครัวของคุณมาเป็นเพื่อนกับคุณอารมณ์เนี้ยนะเป็นพลังงานของมือที่สามที่แบบ ถ้าได้เป็นเพื่อนเป็นสังคมของคุณนะเป็นครอบครัวของคุณชีวิตเขาคงดีมีความสุขเนาะอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้เลยนะคะก็ หน้าไพ่ออกมาดีนะไม่รู้ว่าจะอ่านยังไง นะคะและ อนาคตนะคะสิ่งที่มือที่สามนะเขาอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์บางอย่างเขาจะเจอกับอะไรแล้วเขาจะบอกคุณไหม The Moon สิ่งที่เขาต้องเจออ่ะมันบอกใครไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความลับ นะคะความลับที่อยู่ในใจเป็นพฤติกรรมการกระทำของเขาอ่ะที่เขาทำเองแล้วเขาต้องยอมรับความผิดเองฉันยอมรับผิด ไม่มีข้อแม้นะคะเพราะว่าสามดาบก็ทำเองไงแย่งชิงคนรักคนอื่นเขาไปอ่ะตั้งใจ นะคะแล้วก็เหมือนกับคิดอยากจะมาเปลี่ยนแปลงกรรมวิบากกรรมมันไม่ได้ยอมรับสภาพนะคะก็ไปอยู่กับสิ่งที่ครอบครองนั่นแหละ คนรักคู่รักของคุณเป็นนิสัยยังไงที่ทำให้มือที่สามแบบเรียกว่าทุกข์ทรมานเสียใจไม่มีความสุขเลยนะเพราะว่าเก้าถ้วยเนี่ยมันต้องยอมรับสภาพในสิ่งที่ตัวเองเลือกในความสัมพันธ์ที่เลือกนะคะทุกข์ทรมานแล้วก็เจอวิบากกรรมไป แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณล่ะมือที่สาม ก็อยากจะบอกอะนะว่าสิ่งที่เคยทำไปแล้วเมื่อครั้งในอดีตเนี่ย เขา ได้รับผลกรรมแล้วนะเขาบอกแบบนี้เขาได้รับผลกรรมอยู่แต่เขาก็ไม่รู้ว่า มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะเขาก็อยากจะติดต่อหรือว่าอยากจะบอกกับคุณแหละอยากจะเดินทางมาหาคุณหรือว่าอยากจะเจอคุณนะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าอยากจะให้คุณให้อภัยเขานะเพื่อจะได้บั่นทอนวิบากกรรมตรงนั้นลงบ้างอะไรดีๆอะไรในชีวิตมันจะได้ดีขึ้นบ้างอารมณ์เนี้ยเหมือนเป็นการที่แบบ ถ้าคุณให้อภัยเขาสักหน่อยนึงอ่ะ ชีวิตเขาวิบากกรรมที่มันเกิดขึ้นกับเขามันคงจะลดน้อยถอยลงไปมากกว่านี้แต่ตอนนี้คือเขารู้สึกว่ามันหนักมากไม่รู้ว่าเขาเจอเรื่องอะไรแต่เขาบอกว่ามันหนักจริงๆนะคะ และนะคะสิ่งที่เขาอยากจะทำกับคุณ Eight of Swords ส่อง <laughs> ดูชีวิตของคุณ นะคะว่า คุณ นะมีคนอื่น หรือว่ามีความสัมพันธ์อื่นๆที่แบบ อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่สวยหล่อ perfect ดูดีมีเสน่ห์มารักมาชอบคุณสนใจคุณหรือเปล่า หรือว่าชีวิตของคุณเนี่ยคือมีปัญหาอะไรไหม จากการที่แบบเหมือนคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญนะคะ หรือว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยติดต่อมาหาคุณบ้างไหมแอบแชทแอบคุยกันบ้างหรือเปล่านะแอบติดต่อแอบส่งสารแอบส่งนะคะ ให้ทิปให้ตังกันบ้างหรือเปล่าอารมณ์นี้นะคะอย่าให้รู้นะ ยังมีความที่แบบว่าฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่านะชีวิตของคุณเนี่ยประมาณนี้เขาสงสัยไงเพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีเงินมีงานมีความสำเร็จมีกินมีใช้ดูร่ำรวยสุขสบายดูแบบเหมือนไม่แคร์ไม่สนอะไรนะชีวิตมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะคือเหมือนกับว่ามีเงินมีทองใช้เนี่ยแล้วคือใครช่วยเหลือล่ะทำไมถึงดูรวยดูแบบมีความสุขขนาดนี้ นะคะทำไมดูเหมือนไม่สนไม่แคร์อะไรเลยทำไมไม่วิ่งตามคนรักเก่าเลยทำไมเหมือนกับมีชีวิตที่มีความสุขไม่โพสต์เกี่ยวกับโซเชียลนะคะไม่โกรธไม่โมโหเกี่ยวกับความรักอะไรเลยเขาก็เลยสงสัย เขาก็บอกว่าเขาจะส่องต่อไปอยากเห็นชีวิตที่มันวุ่นวายของคุณนะคะเขาไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะมีความสุข <laughs> นะคะ เขาไม่เชื่อเลยว่าคุณจะแบบมีชีวิตดีกว่าเขาอะ ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรอะฉันไม่ได้ทำเวรทำกรรมอะไรทำไมฉันต้องมีความทุกข์เหมือนเธอนะคะบางคนบอกนะคะเธอต่างหากล่ะที่เธอมาทำเวรทำกรรมกับฉันเธอแย่งชิงคนรักของคุณไปของฉันไปเธอต้องได้รับผลกรรมไม่ใช่เหรอเธอจะมาสาปแช่งอะไรฉันอีกนะคะเขาไม่ยอมรับสภาพที่แบบตัวของคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่าเขาไงเขาก็เลยจะส่องหาปัญหาชีวิตของคุณให้ได้ให้เจอว่าคุณมีปัญหาอะไรนะคะก็ส่องไปเถอะนะคะคงเจอนะ ฟังเพื่อเป็นไงนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ